อันนี้ก็เป็นเห็ดละโงกเนาะ เห็ดละโงกเก็บจากไหนมาล่ะน้อง
ซื้อเพิ่น
ซื้อมาขายต่อ นึกว่าเก็บข้างหลังจากป่านี่
โอ้แต่อยู่นี่เห็ดละโงกบ่
ไม่มีเนาะมีแต่เห็ดป่าใช่ไหม
มีแต่เห็ดไข่กับเห็ดรวมเนี่ยมันออกห่าง
อ๋ออันนี้เป็นเห็ดรับซื้อ เขาไปเก็บจากไหนมาล่ะ ตามป่าเนาะ มาขายต่อเรา
ไกลๆแม่นจ้ะ
เราก็มาขายต่อรับซื้อมาขายต่อ ลำใหญ่เนาะ ป้องใหญ่เนาะ ท่านผู้ชมอันนี้คือหน่อไม้หวานนะครับ หน่อไม้หวาน ผมไม่กินหน่อไม้ดิ แบบเป็นหน่อไม้ยังไงคือหน่อไม้หวาน
หน่อไม้กิมจูจ้ะหวานกิมจูจ้ะ
มันคือกินได้เลยใช่ไหม
ไม่ค่ะต้องต้มก่อนค่ะต้องต้มน้ำทิ้งน้ำหนึ่ง
ต้องต้มไหม รสชาติมัน อ๋อเฟื่อนๆเหมือนกันถ้ากินดิบเนาะ
ค่ะกินดิบไม่ได้ค่ะต้องต้ม
ไม่ได้เนาะ ต้องกินต้องต้มมันหวานๆเนาะ หน่อไม้กิมจูจากเกาหลีเนาะ ก็เป็นพันธุ์ต่างประเทศนะครับ อันนี้เป็นข่าอ่อนนะครับท่านผู้ชม ข่าอ่อน จากที่ยังอันนี้แก่แล้วนะครับแก่เปลือกแล้วอันนั้นยังไม่แก่ อันนี้ชาวบ้านเขา ปลูกเองนะครับมานั่งแกะขาย กำละ10 บาทนะครับท่านผู้ชม เนี่ยกำละ10 บาท อันนี้แกะแล้วประมาณนี้ อันนี้คือแกะแล้ว
3-4 มือว่าเป็นเหมือนครอบครัวเลย
อันนู้นที่ยังไม่แกะนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ
ไหลตลอดเลยนะเห็ดเมาเลยเหรอ
ข่าอ่อนนะครับ
เจอเห็ดเมามา
สรรพคุณทางยาก็คือว่าขับลม
มันยุดด่วนบ่มันยุดปีนึง
แก้ร้อนในนะครับ
เย็นไว้นะปี
มา ต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยเหาะนะครับท่านผู้ชม โคน ตำบลจักราชตำบลอำเภอจักราช สวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับมาเปิดคลิป ที่ตลาดนัดชุมชนนะครับ ที่ตำบล อำเภอ ตำบลหินโคนนะครับ บ้านหินโคนตำบลอำเภอจักราชจังหวัด นครราชสีมานะครับก็มาเปิดคลิป พาทุกท่านมาเดินชมตลาดนัด ยามเย็นๆ เป็นตลาดชุมชนนะครับผม ก็มีของขายหลากหลายนะครับ พอดีกลับจาก ลำปลายมาศนะครับเนาะก็เลยเดินทางผ่านจุดนี้มาบ้านนี้มานะครับบ้านหินโคนนะครับ ก็จะเป็นตลาดชุมชนหมู่บ้านนะครับก็จะมี ของขายหลากหลายนะครับท่านผู้ชมนะฮะ มี อาหารสดอาหารคาวนะครับ เป็นตลาดสดที่อยู่ติดถนนนะครับทางผ่านพอดีก็เลยลงมานำเสนอพาเพื่อนๆทุกท่านมา แบ่งปันบรรยากาศ นะ ดูตลาดว่ามีอะไรกินบ้างนะครับเนาะ นี่ครับก็เป็นตลาดชุมชนนะครับ บ้านหินโคนนะครับบ้านหินโคน ตำบลอำเภอจักราชนะเข้าเขตจักราชนะครับโคราชท่านผู้ชม ก็จะมีของขายหลากหลายเยอะแยะนะมีทั้งกุ้งทั้ง หอยปูปลานะครับตอนนี้ก็ พ่อแม่พี่น้องก็เดินทางมาจับจ่ายซื้อขาย จับจ่ายใช้สอย กันหนาตานะครับก็เนื่องจากว่าเป็นตลาดชุมชนหมู่บ้านค่อนข้างที่จะเป็นตำบลนะครับเป็นตำบลเนาะ นั้นคนเดิน น่าจะเยอะแยะ คนเดินเยอะแยะนะท่านผู้ชมตอนนี้กำลังคึกคืนนะครับ ก็จะมี สินค้าอาหารทั่วๆไปนะครับเป็นอุ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> เป็นขนมครกนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นนี้เป็นขนมครกนะครับเป็นตลาดชุมชนนะครับมีของขายหลากหลาย สินค้าหลากหลายนะครับ มีผลไม้ก็มีนะครับท่านผู้ชม ผลไม้ก็มี ของทะเลนะครับถึงอยู่ไกลทะเลก็มีของทะเลขาย <laughs> พ่อค้าแม่ค้าเขานำส่งมาให้ import จากทะเล นะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับก็เลยมา แบ่งปันบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม ฮะ เนี่ยก็จะมีพวกน้ำนะครับพวกน้ำ ภาพเสียงชัดไหมครับท่านผู้ชม ภาพเสียงชัดไหมนะฮะ ก็บรรยากาศเนาะครับแบ่งปันบรรยากาศ ครับ
ถ้าตอนข้าวเรากินข้าวแกงบางช้าใช่ไหมเออ
เป็นตลาดใหญ่นะครับ ตลาดตำบลตลาดอำเภอ มีของกินหลากหลายนะครับ เนี่ยก็จะมีตัวนี้จะเป็นโซนอาหารนะครับ โซนอาหารโซนผักผลไม้นะครับมีอาหารหลากหลายนะ ก็จะมีผัก ขายดีไหมครับขายดีไหม
ขายดีครับ
ขายดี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 ร่ำรวยเด้อร่ำรวย <laughs> ครับร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลมาเทมาเงินไหลกองทองไหลมานะครับ <laughs> พ่อค้าแม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับค้าขายร่ำรวย เศรษฐกิจดีนะครับ กินไข่ มีไข่ลังๆมีตัวด้วย มีตัวไม่มีตัว
ไม่มีตัวพี่
ไม่มีตัวเนาะ
ไก่ล้างๆไม่เป็นตัวพี่
ไข่ลังๆไม่มีตัว อันนี้คือไข่ลังๆนะครับ ก็นะครับ ชมบรรยากาศไปนะครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศไปเนาะ นี่เป็นเนื้อหมูโซนเนื้อหมูนะ อันนี้ก็จะเป็น โซนผลไม้นะครับ อินทผลัม โลหนึ่ง180 บาทนะครับ ฝาดหวานอร่อย <laughs> ฝาดกรอบหวานอร่อยนะครับ <laughs> มีทองขายด้วยนะครับท่านผู้ชม <laughs> มีทองขายด้วยครับทองบาทนึงก็ตอนนี้40,000 กว่าเนาะ <laughs> นี่ทองแท้ไหมครับ <laughs> ทองแท้ไม่ดำไม่ลอกเนาะ แต่จะนำไม่ได้ <laughs> เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้มีทองแท้ขายนะครับ ไหน เหมือนจริงมากเลยฮะ หนักบาทหนึ่งนะเนี่ยพี่ทองแท้ ทองแท้ไม่แพ้ไฟ
แท้
ทองแท้
เฮ้ย
เหมือนกันเลยพี่ <laughs> พี่ดูเนี่ย
ของเรามันของแท้
ฮะ
ไอ้ของเรามันของ
ไอ้ปลอม
ไอ้นี่ของปลอมไม่ต้องแท้หรอก
ท่านผู้ชม
ยังไม่ฆ่าจะมาโกหกยังไม่เชื่อเลย
ทองแท้นะครับ ไม่หลอกไม่ดำ
เหมือนเนาะ
จำนำไม่ได้
เหมือนเลยเนาะมันทำได้เหมือนเลย
ก็เหมือนจริงๆเพราะเหลี่ยมอะไรต่างๆเหลี่ยมเหมือนเลยเนี่ยครับ
เออ เหมือน
เป็นป้องอ้อยเป็นป้องประมาณนี้เหลี่ยม
สวย มันเป็นทองชุบบ่
มันไม่ชุบหรอกไม่ชุบหรอกมัน
เส้นทั้งวันแล้วไหมคะพี่
ก็มี700
เขาพ่นสีมาเนาะหรือไง
ทองชุบ
เป็นไมคอน
เป็นไมคอนเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
นี่เราเอาทองนี่มันจะบ่แพง
ชุบนะ
ชุบหนาชุบบาง
มีตะขอบ่ไหมคะ
อ๋อ
มีค่ะ
ตะขอ ไหนอันจักบาท
อันละ50 บาท
ไม่ใช่อันนี้ตะขอเพราะว่าสิไปใส่ทองแท้มันหลอก สิไปใส่ผ้านะ เอาแต่ตะขอมัน
นะ สวัสดีพี่จอนโคราชครับคืนนี้มีนัดนะพี่จอนว่างไหม ถ้าว่าง
ไหน
standby ไว้นะครับ
พ่วงไหมเป็นตะขอ
สวัสดีพี่สมพงศ์ครับสวัสดีพี่สมพงศ์พี่สิทธิผลนะครับปานเพชรปานแฟงนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่วงไฟผ่านไหม
ก็พามาชมบรรยากาศตลาดนัดนะครับนะแบ่งปันบรรยากาศยามเย็นๆอย่างนี้เดินทางมาจากลำปลายมาศจะเข้าเมืองโคราช เห็นตลาดนัดข้างทางก็เลยถือโอกาสมานำเสนอพาเพื่อนๆทุกท่านมานะ มาชมบรรยากาศนะครับ แบ่งปันบรรยากาศเย็นๆ ก็มีสินค้าหลากหลายนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าทั่วไปนะครับ ผักผลไม้นะครับ
หาถึงห้องเลยนะ
นึกออกเลยได้เจ้า
ใช่ไหม
ของหนูล่ะ
กี่บาทกี่บาทเอากี่บาทเอากี่บาท
50 บาท
หายากแล้วพี่หนูก็ไม่ค่อยมี
<laughs>
พี่ไม่มี50 บาท
ลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่มีผักนะโอ้มีบวบ นี่บวบเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมี มันแก้วใช่ไหมมันเทศไหมพี่ มันเทศนะครับท่านผู้ชม อันนี้ปลูกเองเนาะปลูกเองหรือรับมา ปลูกเองเนาะอ๋อก็คือปลอดสารพิษนะพี่เนาะ มะละ10 บาทเองท่านผู้ชม กินกับลาบ กินกับก้อยขมอร่อยนะ มะละนะครับมะละกอ มันเทศปลูกเองมะละกอปลูกเอง ปลูกเองจากสวน อันนี้ปลูกเองอันนี้ปลูกเองนะครับ ไปต้มกิน หอมปลาร้าที่ไหนอ๋อนี่ไง
นี่ค่ะ
<laughs> ของแท้
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ ส้มเนื้อ
ส้มหมูค่ะ
ส้มหมูเหรอ
ส้มเนื้อจะเอาส้มเนื้อไหมคะหมดแล้วค่ะ
อ๋อก็จะมีปลาร้า กินหอมหอมนะผมก็ว่ากินปลาร้าจากไหนมาที่นี่เองนะครับ
ทำเรียวหรือทำอะไรคะ
หลายช่องทางครับ
อ๋อ
Facebook อภิเชษซาน้อย
อภิเชษอะไรนะ
อภิเชษซาน้อยครับไลฟ์สดนะไลฟ์สด เดี๋ยวตัดต่อคลิปตรงตัดต่อคลิปได้อยู่
อ๋อตามจริงจะ
นะ
เน้นอะไร TikTok หรือเดียว
หลายแพลตฟอร์มครับแม่
เหรอ
ก็มีพวก คลิปเรียว
ได้เยอะแล้วมั้ง
เพิ่งเริ่มทำผู้ติดตามแค่ 8,000 คนเอง ไม่เยอะหรอก
เอออยากจะขอคำแนะนำนี่นั่งก็ได้
ครับ เดี๋ยวทักไปในเฟซส่วนตัวเนาะ
ไอ้ จะไอ้น้องมันทำไอ้นั่นอะ TikTok
แกไอ้นั่นอยู่แกไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
ใช่ไหมอุ้ยเยอะ
ถามได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอะไรผมถ้าผมตอบได้ก็ตอบ
อ๋อน้องมันทำ TikTok อยู่ไอ้คนตามเท่าไหร่ลูก
ติดตามเท่าไหร่
แต่
3,000 กว่า
3,000ติดตาม 3,000 ก็พอได้อยู่ ทำไปเรื่อยแหละทำไปเรื่อย
เออ
ขั้นตอนการ
ยอดวิวก็หมื่นขึ้น
ต่อคลิปเหรอ
หมื่น
ก็เยอะสิ่งนั้นนะ
หลายหมื่นหลายหมื่นก็มี
ก็ผ่านแล้วงั้นนะถ้ายอดวิวเยอะนั้นนะ
เกือบแสนก็มี
ช่องไหนอ่ะ
TikTok
โอ้ยหนูลง TikTok
TikTok ใช่ไหม TikTok อ๋อ TikTok ผมไม่ลงนะมันหลายแพลตฟอร์มเกินทั้ง Facebook ทั้งคลิปเดียวทั้ง YouTube ทั้งเพจ4แพลตฟอร์มก็ไม่ไหวดูแลก็เลยเอาแค่เอาที่ดูไหวทำไหวแหละ
นี่ก็ลงอย่างเดียวลง TikTok อย่างเดียว
อ๋อ TikTok เดียว
แมน เอานั่งทำไมนะ
นั่งคุยกับ FC <laughs> คุณแม่เฟซไหนอ่ะ
นะคะ
เฟซไหนอ่ะ
ป้าไอ้ พอดีโทรศัพท์มันไม่ดีก็เลยหยุดเล่น
หยุดเล่น
เล่นเล่นเรียว
เป็นคลิปเดียว
เย็ดเดียว
อ๋อก็ทำไปขายปลาร้าด้วยเนี่ย
เออ เสร็จแล้วก็โพสต์ไป
โพสต์ไปถ่ายไปเป็นคลิปเดียวคลิปสั้นคลิป ภาพนิ่งสร้างรายได้ทำไปเถอะ มันเผื่อจะได้สักวันหนึ่งต้องใช้เวลาอย่างว่าแหละ
ได้รายได้หรือยังคะ
จะไม่ได้เลย
อืม
ยังไม่ผ่านเหลืออีก ข้อเดียว ไอ้เรื่อง
ต้องไลฟ์สด
เหลือข้อเดียวทุกคือมันจะมี5ขั้นตอน
อ่าอ่า
ผ่าน4เหลือ 1ไอ้
อ่า
stream สด
อ่า
60,000 นาที
อ่าผ่านยัง 60,000
เหลืออีก ยังไม่ผ่าน <laughs> ก็เลยมานั่งไลฟ์สดนี่ไง <laughs> เหลือได้ 30,000 กว่าได้ 30,000 กว่า
เออ เอาเป็นกำลังใจ
เล็กหน่อยเดียวเล็กหน่อยเดียว
หน่อยเดียว
<laughs> ทำไปครับพอดีเดินทางผ่านมาก็เลยลงนำเสนอนะครับพา
ถ่ายไป ใช่ใช่
เพื่อนๆมา
ดีค่ะดี
ดูตลาดยามเย็นนะครับเป็นการแบ่งปันนะไหมเนาะเป็นแบ่งปันกันเนาะเป็นเพื่อนกันเนาะ
พอ ใช่ใช่ใช่ พอจริงๆแล้วจริงๆแล้วการทำอันนี้มันรู้สึกมันเพลินมันเพลินแล้วมัน
ว่างๆ บางทีมันก็กวนเวลานอนเรานะบางทีน่ะ
ไม่มันก็มีกลุ่มของพวกเราอ่ะ นะก็ทำเพลินไป
ก็เป็นการทำเพลินอย่างว่าแหละประโยชน์ก็คือว่าเราจะได้เพลินๆไม่เงียบเหงาไม่เหงาเนาะ
เพื่อนคนนั้นคนนี้ทักกัน ใช่
เราทำไปตัดต่อไปบางทีก็แต่ว่าอย่าไปหักโหมมากนะมันไม่แน่นอน บางทีกว่าจะ
แต่น้
ใช่ไหม
องสะใภ้มันรู้ได้เยอะ เป็นแสนก็มี
แสนวิวใช่ไหม
แสนหัวใจ
แสนบาทไทยเนี่ยอ๋อ
แสนไอ้นั่นอ่ะ
กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะกดไลค์นะ
มันได้เท่าไหร่แล้ววะ มันได้
ได้แสนวิวมันก็ได้เงินเยอะดิ
ไม่มันยังสร้างรายได้มันยัง
ได้ยัง
เขาให้ไลฟ์สดมันก็ไม่กล้าไลฟ์
stream สดแต่อย่างนั้นนะ มันก็ได้หลากหลายเนาะภาพนิ่ง
เออ
คลิปสั้นคลิปเรียวอะไรต่างๆก็ว่าไปมันจะมีนั่นก็มีโบนัส
ได้100 เหรียญขึ้นไปแล้ว
ถ้าขยันทำก็ได้แหละ
ทำ เดี๋ยวนี้ ที่เขาว่า
ถ้าเราทำเราก็ต้องกล้าแสดงออกกล้าที่จะพูดนั่นแหละเป็นธรรมดาเป็นการฝึกเราด้วยในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์เนาะ
เออ
จะได้กล้าพูดกล้าแสดงออกสื่อ สาธารณะต่อหน้าสาธารณชนคนดู <laughs> จะได้เกิดความกล้านะ สวัสดีครับพี่กมลครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ประสานนะครับ แผงเมธสวัสดีทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงนะครับหย่อนหน่อยๆ5 นาที ตอนนี้ก็6 โมงนะครับ6 โมงหน้านี้ก็ไม่ค่ำนะถ้าเป็น6 โมงหน้าหนาวนี่มืดตึ๊บ นะฮะ
อันนี้อย่างนี้ช่วงนี้ไม่มีฝน
ติดตามได้นะยังไม่บอกกันเลยเฟซแม่เฟซอะไรอ่ะ เฟซอะไรอ่ะติดตามกัน <laughs> ผู้ติดตามอยู่ อะไรนะ คนโทรมา
ว่าไงล่ะ ซื้อแล้วซื้อแล้ว
บรรยากาศตอนนี้ก็นะครับ ค่อนข้างที่จะอบอ้าวหน่อยเพราะมีฝนเนาะแดดก็ออกนะ แดดเพิ่งออกนี่แหละครับแต่ว่ามันร้อนตอนนี้อบอ้าว
จืดหยังอีกละซื้อไก่ให้แล้วไก่ใต้น้ำ ต้มจืดมันจะยากหรือก็เอาอันไอ้มีหมูมีอย่างกระตุ่มสด ต้มจืดมันจะมี
วัยรุ่น Gen Z <laughs> อันนี้ Gen Z Gen Z Gen Y ลุงเนี่ยนั่น Gen Z
หลานลูกหลาน
ลูกหลานใช่ไหม อย่าลืมติดตามนะอย่าลืมติดตามด้วยนะ
จ้าชื่ออะไรนะ
Facebook อภิเชษซาน้อย เพจเอา Facebook ก่อนติดตามกัน Facebook ก่อน Facebook อภิเชษซาน้อย
ยายทำเป็นไหมเนี่ย
Facebook อภิเชษซาน้อยนะครับติดตามกันคุณแม่ ไม่ได้เปิดเน็ตเนี่ย
อ๋อเน็ตโอ้ลืม
เน็ตหมดนะ
ไม่มีเน็ต
ไม่มีเน็ต
ใช้แต่ Wi-Fi ที่บ้านออกมาอย่างนี้ก็จบเลย
อ๋อ จบข่าวเลย
เทศอะไรนะ
<laughs> อภิเชษพิมพ์ไว้ก็ได้แล้วก๊อปไว้อภิเชษซาน้อยคุณแม่ออกไลฟ์สดด้วยเนี่ย คนติดตามเยอะยัง
อ๋อของยายยังไม่เยอะหรอก
อ๋อ อภิเชษซาน้อย แฟนเพจอภิเชษซาน้อยเป็นเพจช่อง Facebook เนาะ ช่องเพจก็บ้านน้ำยายินดีได้ไหม มีเพจด้วยนะ อภิเชษซาน้อย
ตาน้อย
ใช่ นั่งคุยกับคุณยายแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ไอ้ที่บ้านเนี้ย
ว่า
โอ้ได้เยอะมากเลยมั้ง ที่ไอ้เนี่ยดวงจ้าจ๋าเนี่ยตามเขาไหม ดวงจ้าจ๋า
ใครอ่ะ
ดวงจ้าจ๋า มันเป็น คนพื้นบ้านเรา
อ๋อลงเขาเล่นคลิปใช่ไหม
เขาจะทำคลิปต่างกับคนอื่นก็ทำโลกเล็กแต่ว่าคนตามเยอะ
อ๋อ อ๋อเออดีดีแม่
ก็เป็นแนวของเขาเลยอ่ะ
เออแหวกแนวไปเนาะ
เออแบบเนี้ย
เนี่ยแม่เนี่ยอันนี้เป็น Facebook Fanpage อภิเชษซาน้อย
อ๋อ
เพจก็บ้านนันยาอินดี้ช่อง
6,000
โซเชียล YouTube ก็มี
ตาม 6,000ผู้ติดตาม กำลังติดตาม ของอันนี้ ของป้าก็คือยายหวานก้าวไกลไฮโซ
โบโปรไฟล์
เป็น เรียวเล่นเรียว
อะไรนะ
ยายหวานก้าวไกลไฮโซ
ยายหวานก้าวไกล ไฮโซก้าวไกลนี่คือมาจากไหนอ่ะใช่ป่ะก้าวไกลนะ
ก็
มาจากไหนแรงบันดาลใจ
ไม่ก็เขาฮิต
พรรคก้าวไกล
ก็เราเป็นพลังของก้าวไกลอยู่แล้วไง
ก้าวไกลพรรคก้าวไกลเหรอ
ไม่ก็ชอบเขาไง
ก้าวไกลนี่คือใครคือพรรคการเมืองหรือไง
ไม่ก้าวไกลก็คือเราชอบในความไอ
ก้าวไกล
อุดมการณ์ก้าวไกล ไอ ของยุคนี้ใช่ไหมยุคก้าวไกลใช่ไหม
ยุคก้าวไกลยุคพรรคสีส้มเนาะ
มันก็มาจู
อ๋อ
นกับ สิ่งที่เราชอบ
งั้นก็เลือกตั้งงวดหน้าก็ก้าวไกลทีแม่ใช่ไหม จัดเต็ม
ก็ต้องจัดเต็มอยู่แล้ว
ก้าวไกลอยู่แล้ว เพราะเราดูจาก
ฮะ อ๋อคุยกัน
คุยกันครับคุยกัน
ไอ้ เออ
สัมภาษณ์ เน็ตไอดอล
ก็ไลฟ์สดไง
สัมภาษณ์เน็ตไอดอล งวดหน้าก้าวไกลนะงวดหน้าก้าวไกลผมว่าก้าวไกล
เออ
แต่ก่อนเพื่อเธอ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก้าวไกลแล้ว น้ำลายหก แต่ก่อนเพื่อเธอแต่ก่อนเพื่อเธอเดี๋ยวนี้ไม่เอาเพื่อเธอแล้วเพราะว่าเพื่อใครตอนนี้เพื่อใครไม่รู้
เออ
ใช่ไหม ตอนนี้
ก็ว่าไป
เพื่อใคร
ทำ แต่ว่าเรา
แต่ตอนนี้เอาก้าวไกลแล้วเพราะว่าดูก้าวไกลมันจะค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังหน่อย
เออ เออ
ก็เป็นความหวังนะครับความหวังพรรคการเมืองความหวังในการบริหารประเทศแล้วก็มองสิ่งดีๆนะครับคนรุ่นใหม่
ใช่ใช่
ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เราคนรุ่นใหม่ดีกว่านะคนเก่าๆมันก็มุกเก่าๆเดิมๆนะมันโกหกเราเข้าสภาแล้วก็ปิ๋วหนีเดินหนี เอาตัวรอดพูดจาหวานไปวันๆเวลาหาเสียงก็พูดเอาดีใส่ตัวความชั่วใส่คนอื่น นะเวลาหาเสียงนี่มาหาหวัดดีเรายันโอ้หน้าบ้านประตูพอตอนเป็นปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหายหัวเลย นะการเมืองแบบเก่าๆการเมืองน้ำเน่าการเมืองเอาแต่ตัวเองพรรคพวกพวกพ้องนะครับ สวัสดีพี่สมพงศ์สวัสดีพี่นะบุญเสริมปัญญาปุนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ก็ถึงเวลาแก่การเวลาที่เดินทางเข้าโคราชนะครับก็ต้องขอตัวนะครับท่านผู้ชมเนาะขอตัวเพื่อนๆ ขอตัวครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับขอบคุณครับที่นั่นติดตามยังกดไว้
ค่ะโอเคค่ะ แม่จ๋าอะไร
ครับผมครับ ไปเดินทางต่อท่านผู้ชมเนาะ เดินทางมุ่งหน้าเข้าโคราชนะครับ ก็ตอนนี้ก็6 โมงแล้วนะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่เข้ามานะครับเข้ามาก็นะกดชมย้อนหลังได้นะครับกดติดตามไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปตื่นเต้นตื่นเต้นเดินตลาดนัดนะครับ <laughs> นะครับนี่คือคลิปตื่นเต้นนะครับ คลิปตื่นเต้นนะพาชมตลาดนัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม บรรยากาศก็บ้านๆนะครับตลาดบ้านๆเนาะนะ ทำคอนเทนต์ซะหน่อยนะวันนี้คอนเทนต์คือเดินตลาดนัดนะครับ ก็มาแบ่งปันบรรยากาศ ตลาดนัดเย็นๆตามบ้านนอกบ้านนอกนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปผ่อนคลายผ่อนคลายไม่ไป กล่าวหาใครไม่ไป นะครับติดติงใครไม่ไปก้าวล่วงใครนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะครับ ราคาถูกนะท่านผู้ชมนะ ถ้าก้าวไกลเขาแซ่บอยู่แล้วโอ้ใช่ครับพี่ผมพงทองมากครับ ก้าวไกลผมว่ามาแน่ๆเรื่องตั้งงหน้าเนาะเพราะว่าดูจาก นโยบายดูจากความตั้งใจแล้วเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เขาน่าจะดีกว่ารุ่นเก่าๆเก่ากึกนะครับรุ่นเก่าๆความคิดเก่าๆนะ วิธีการเล่นการเมืองแบบเก่าๆนะครับไม่เหมาะทุกวันนี้มันต้องเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ใส่ใจต่อ ความทุกข์ความสุขของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ใช่ว่าเอา นโยบายมาหากินนโยบายมาสร้างกระแสเพื่อให้ตัวเองได้มี คะแนนนะครับ แล้วก็จางหายไปนะฮะ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับดีกว่าเนาะ ก็ ไปครับ
กระสอบใหญ่ๆ20 บาทค่ะ
มีมังคุดนะมังคุดคุณยายเลือกมังคุด เลือกเอาลูกนิ่มๆหน่อยยาย นี่อย่างเงี้ยนิ่มๆอย่างเงี้ย ลูกแข็งอย่างเงี้ยนิ่มๆอย่างเงี้ยอย่าเอาแข็งเอาแข็งมันจะเป็นไตข้างใน
โอ้ยมันว่าคน อันนี้75 บาทโลครึ่งโลครึ่ง
โอ้โหปลานิลตัวใหญ่ <laughs> ปลานิลใหญ่ ไปครับผมครับขอตัวเดินทางต่อนะครับ ก็ท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ดูย้อนหลังได้นะครับกดติดตามไว้ นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ